ครับสวัสดีครับอยู่กับผมบ่าวพงเพื่อนเกษตรครับวันนี้มาขอไอเดียคุณตานะครับไร่ชมเดือนนะครับจังหวัดนครสวรรค์นะครับสวัสดีครับตาครับ
ครับ ครับสวัสดีครับ
ครับ เดี๋ยวให้คุณตาบอกวิธีการจัดทรงอันนี้คือองุ่นในกระถางใช่ไหมครับ
ใช่ครับในตะเข่งในกระถางครับเราสามารถทำให้ออกในตะเข่งได้หรือว่าในกระถางได้ครับ
นี่ ครับผม ครับ อืม
ขั้นแรกเราก็จะเลี้ยงต้นขึ้นมา โยงให้มันยาวเลยครับ
ครับ
โยงมันยาวพอมันได้ความยาวพอเราก็จะมาขด
ที่แรกเลี้ยงต้นขึ้นมาสูงก่อน
ตามเส้นลวด ใช่ครับ
ครับ
แล้วเราก็จะมาขดตามเส้นลวดที่เราวางไว้
อืม ครับ
ครับ
อืม
ขั้นต่อไปเนี่ยเกือบจะ สะสมอาหารได้แล้ว
ครับ
กิ่งเริ่มจะได้พอเราสะสมอาหารปั๊บเราก็จะตัดแต่งเหมือนองุ่นทั่วไปนะครับ
ครับ
มันก็จะออกดอกออกช่อเหมือนกัน
ครับคุณตาครับดินที่ใส่ในกระถางเนี่ยเป็นปุ๋ยเป็นดินแบบไหนครับคุณตาครับถึงจะดี
จะเป็นดินหมักใบช้ำฉาครับ
ครับ
ดินหมักใบช้ำฉาแล้วก็เราก็จะใส่พวก มูลสัตว์นิดหน่อยเป็นปุ๋ยคอกนิดหน่อยแล้วก็เอามะพร้าวสับ
ครับ
โปะหน้ามันไว้เพื่อรักษาความชื้น
ครับ
ครับ
เข่งควรจะเป็นเข่งที่เท่าไหร่ครับคุณตา
เข่งมันอยู่ที่เราจะจัดทรงต้นใหญ่ตัวนี้จะเป็นเบอร์3ครับ
เบอร์3เนาะ
เบอร์1มันจะใหญ่มาก
อื
แล้ว
ม
เราเพื่อที่จะเคลื่อนย้ายง่าย
ครับโอ
แต่ลูกค้าสน้ใจเราก็ยกสามารถยกได้
ครับตัวนี้ก็ใช้เป็นสีเขียวๆนี่เป็น
เป็นหลัก
ห
เป็นเขาเรียกหลักปักต้นไม้
ลักปักต้นไม้
ถ้าจะ แบบต้นทุนเบาๆหน่อยก็ใช้ท่อ PVC 4 หุ่นได้ ตัวนี้ค่อนข้างจะแพง
ครับ
ครับ
แล้วก็ทำการใช้ลวด
ใช่ครับลวด ใช้ลวดขด
เบอร์อะไรคุณตาครับ
ตัวนี้น่าจะเบอร์10ครับ
เบอร์10
ใช่ครับ ลวดเบอร์ 10
สามารถวงเป็นลักษณะแบบนี้เลย
ใช่ครับ
อ๋อเลี้ยงต้นขึ้น
เลี้ยงต้นขึ้นไป
ครับ
นี่ก็เริ่มจะได้แล้วเนี่ยเดี๋ยวจะได้สะสมอาหารแล้วเริ่มจะเป็นสีน้ำตาลแล้ว
ครับ ครับผม จุดที่เขาจะมีผลผลิตอยู่ตรงไหนครับคุณตา
ช่วงนี้ครับเราจะตัดพุนกิ่งเหมือนช่วงนี้แหละประมาณ5 ตา 6 ตา
ครับ
เราก็จะตัดปั๊บ แล้วพอตัดมันก็จะมี ยอดขึ้น
อืม
แล้วก็จะมีช่อดอก
โอ้ ก็คือเอาง่ายๆคือ ตรงนี้
ครับ
เขาก็จะมีช่อหนึ่งช่อหนึ่งอย่างเงี้ยครับ
ใช่ ใช่ครับ แล้วก็นับมีกี่เคน5
โอ้
เคน6 เคน10 เคน
ครับโอ้ไอเดีย
ได้สัก5 ช่อนะก็สวยแล้วใช่ไหมล่ะทำไม
เหมาะสำหรับคาเฟ่เนาะ
เราตีเล่นๆ ใช่ครับ
แล้วก็ไปตั้งหน้าร้านโอ้โห
ใช่ครับ
แล้วก็สามารถหลบฝนหลบแดดได้ยกไปไหนไม่ได้
ใช่ครับ ได้
เอาไปโชว์ก็ได้คุณตาเนาะ
มุมนี้ไม่สวยแล้วสามารถย้ายไปมุมโน้นได้
แล้วมีผลผลิตกินด้วยเนอะ
ได้ครับทำได้จริงครับมันออกไปรุ่นหนึ่งแล้วครับ
ครับ
ทำได้จริงคือว่าเราจำหน่ายไปรุ่นหนึ่งนะนี่เราทำสำรองไว้เพื่อที่จะให้ออก ปีปลายปี67
ครับผม
ปีใหม่ตอนรับปีใหม่พอดี
ครับผมคุณตาครับพันธุ์ไหนที่เหมาะกับการปลูกใส่เข่งมากที่สุดครับที่ทำอยู่
ที่ทำอยู่ก็จะมีใบขนัว
ครับ
ตัวนี้ S48 แล้วก็ได้ครับ
S48 ก็ออกได้ใช่ไหมครับ โอ้
S48 แล้วก็อนุต้าออกง่ายที่สุด อนุต้าใบขนัวแลมโบที่จะทำไว้4
ครับ
สายพันธุ์
ที่จะเป็น ในเข่งในกระถางเนี่ยเหรอ
ใช่ครับ
โอ้ นี่แบบ ทุกๆต้นในตัวนี้คือสามารถออกลูกได้หมดแล้วใช่ไหมคุณตา
ใช่ครับสามารถทำให้ออกปลายปีนี้ได้หมดเลย
อันนี้ปลูกมากี่เดือนนะครับนี่คุณตา
ปลูกเมื่อ ประมาณต้นปีเนี่ย
ต้นปีนี้เอง
ประมาณ 5-6 เดือนแล้ว
เราก็ทำได้เนาะ
ใช่ครับทำได้ครับเราทำไปเยอะ
ครับ
เพื่อที่จะทำให้ออกลูกช่วงปีใหม่
โอ้ อุ้ยผมได้ไอเดียเลยต้นนี้
ครับ มันคือลูกค้ามาเห็นชอบใจตัวไหนแล้วก็ยกไป
ถ้า ชอบแบบไหนเอาแบบไหน
ครับ จะตั้งมุมนี้พวกตั้งมุมนี้ไม่สวยก็จะย้ายง่ายเป็นตะเข่งเคยหิ้วก็ได้
จัดเลยเนาะ ครับผม
ครับ
โอเคครับคุณตาครับ
ครับ
สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณคุณตามากที่ให้ไอเดียเนาะคุณตาไร่ชมเดือนนะครับผมติดตามช่องในเพจนะครับ
ครับ
ไร่ชมเดือนนครสวรรค์เนาะ
ครับ
ครับคุณตาครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ